เราไม่ได้ติดตามข่าวอาชญากรรมมาหลายวันเพราะให้เวลากับชายแดน
ค่ะ
แต่วันนี้ต้องกลับมาเรื่องหนึ่งครับ เมื่อมีน้องทหารคนหนึ่งสูญเสียคุณแม่ขณะที่ตัวเองต้องไปประจำออกรบ และปรากฏคุณแม่เขาถูกสังหารคุณผู้ชมครับ คุณแม่เองเนี่ยเป็นแม่ค้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ชื่อว่าป้า
ป้ามีนา
มีนาปัฏฐาอายุ 62 ปี ถามว่าเกิดอะไรขึ้น คือคุณป้ามีนาเนี่ยถูกลูกค้าซึ่งเข้ามานั่งดื่มกินใช่ไหมครับเมย์
ค่ะ
ก็คือนางจารุวรรณใช้อาวุธมีดแทงทางด้านคุณป้ามีนาจนกระทั่งเธอเสียชีวิต
มีด
และขณะที่ลูกชายทีมงานขอเป็นภาพลูกชายที่ใส่เครื่องแบบทหารสักนิดหนึ่งเพราะคุณผู้ชมครับลูกชายเองอ่ะเห็นบอกว่าไปประจำอยู่ที่ชายแดนใช่ไหมครับเมย์
ที่ปราสาทตาควายจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
โอ้โห ตายแล้วต้องให้กำลังใจน้อง
อืม
น้องสูญเสียคุณแม่แบบไม่ทันตั้งตัวเลยถูกไหมครับเมย์
ใช่ค่ะ
โดยลูกค้าเข้ามากินข้าวที่ร้านของคุณป้าแล้วสังหารคุณป้า โดยพลทหารนิรัตน์คงตุ้มคือลูกชาย ขอแสดงความเสียใจด้วยล่าสุดมีวงจรปิดด้วยเมย์ไล่เรียงหน่อยเกิดอะไรขึ้นเพราะน้องเนี่ยเพิ่งจะมาถึงเมื่อกี้นี่เลย
ค่ะ วงจรปิดค่ะก็จะเห็น ใช่ค่ะวงจรปิดค่ะก็จะเห็นตอนที่เกิดเหตุการณ์นะคะก็คือวันที่ 20 สิงหาคมค่ะจะเป็นภาพตอนที่ทางด้านของญาติเนี่ยค่ะได้วิ่งเข้ามาหลังจากเกิดเหตุนะคะเพราะว่าตอนที่เกิดเหตุค่ะทางด้านของคุณป้าเนี่ยก็ขายอาหารอยู่ในร้านแล้วปรากฏว่าคุณจารุวรรณเนี่ยค่ะที่ไปเนี่ยก็ได้มีการควักมีดขึ้นมาเนี่ยวิ่งตามไป
แล้วก็แทงเลยคือญาติได้ยินเสียงถูกไหมเมย์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็เลยวิ่งเข้าไปดูเนี่ยนะครับเดี๋ยวมีวงจรปิดต่ออีกนะครับมันจะมีผู้ก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากร้าน
เนี่ยค่ะออกมาแล้วค่ะ
ซึ่งผู้ก่อเหตุก็คือนางจารุวรรณเนี่ยไม่แน่ใจว่าสติดีหรือไม่ดีเพราะตอนที่โดนล็อกตัวเนี่ยไม่พูดอะไรเลยนี่ฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วลูกไปรบแม่มาโดนฆ่าคุณผู้ชมฮะ
อืม
นี่อันนี้คือตอนหนีนะฮะ
ใช่ค่ะ
ต่อมาครับเมย์
แล้วหลังจากนั้นค่ะชาวบ้านก็พาคุณป้ามีนาขึ้นรถเพื่อที่จะไปโรงพยาบาลนะคะนี่
โอ้ยตายแล้วน่าสงสาร
ที่รถกระบะค่ะ ซึ่งก็จะเห็นว่าในระหว่างที่ทางด้านของญาติเนี่ยกำลังสารวนในการที่จะพาคุณป้าไปโรงพยาบาลนะคะทางด้านของผู้ก่อเหตุคือจารุวรรณก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีออกมาทางบริเวณด้านหน้าวัดเนี่ยค่ะ ในเวลาประมาณบ่าย 2:34 นาทีของวันที่
นี่
20 สิงหาคมเมื่อวาน
และสุดท้ายตัดภาพไปตอนโดนจับเลยเจ้าตัวไม่ตอบอะไรเนี่ยนะฮะแล้วก็บอกว่าหนูยังไม่นอนไม่ขอพูดอะไรหนูนุ่งง่วงนี่อันนี้คือตอนไปห้องขังด้วยและนี่คือตอนไปจับใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
จับที่ไหนนะครับเมย์
จับที่บ้านของทางด้านผู้ต้องหาคือจารุวรรณเองค่ะ
นี่
แกคุยข้างในเหรอคะ
แรงจูงใจที่จะทำให้หนูต้องลงมือทำกับป้าครับ มันเกิดจากอะไรลูก ตอบได้ไหม
คือสรุปคือเป็นการคุยกันไม่ลงตัวหรือป้าไม่ยอมรับใช่ไหม
หนูไม่ขอพูดอะไรนะหนูง่วงหนูไม่ได้นอน
ชมครับและประเด็นคือเขาอ้างว่าไม่ได้นอนแต่อย่างนี้ประเด็นก็คือเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นคือน้องเองเนี่ยได้มีการออกไปกับผู้ชายคนหนึ่งใช่ไหมครับเมย์
ใช่ค่ะสาเหตุเนี่ยนะคะก็น่าจะมาจากทางด้านของจารุวรรณเนี่ยคนก่อเหตุเก็บความแค้นเอาไว้เพราะว่าก่อนที่จะมาลงมือกับคุณป้า2วันคือ18สิงหาคมจะมีภาพวงจรปิดค่ะว่าทางด้านของน้องจารุวรรณคนก่อเหตุเองเนี่ยมาดื่มเบียร์ที่ร้านของคุณป้ามีนาจนไม่ได้สติ
แป๊บหนึ่งครับทีมงานต้องเปิดภาพร้านที่ดื่มเบียร์นะครับวงจรปิดนะครับ ไม่ใช่ภาพอันนี้แล้วนะฮะ
18มีนาค่ะเอ้ยขออภัยค่ะ18สิงหาค่ะ
18ฮะ ที่มีการมีผู้ชายเข้ามาที่ร้าน
ค่ะ
แล้วก็ ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้ตัวของน้องเนี่ย เห็นบอกว่าหมดสติเขาเมา
ใช่ เอาเป็นว่าอยู่ๆเนี่ยมากินเบียร์ที่ร้านของคุณป้ามีนาเมื่อ2วันก่อนจะก่อเหตุแล้วก็ตัวเองเนี่ยเหมือนไม่ได้สติเมาแล้วมีชายเสื้อเหลืองปริศนาเนี่ยพาน้องเนี่ยขึ้นมอเตอร์ไซค์กลับบ้านออกไปหลับนอนโดยที่น้องไม่เต็มใจ
เอ้า ไม่แต่ไปโทษป้าก็ไม่ได้เพราะป้าเองก็ไม่รู้ถูกไหมฮะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะฮะเจอวงจรปิดไหมครับ
ใช่น้องก็เลย ใช่ ใช่
ตัวที่น้องเองถูกผู้ชายรับออกไปเนี่ยนะฮะจากร้าน คุณผู้ชมครับหลังจากนั้นเนี่ยพอมันเกิดเรื่อง ล่าสุดเนี่ยวันนี้ต้องขอแสดงความเสียใจกับน้องทหารมากๆนะฮะเพราะตัวน้องทหารก็ยังช็อกอยู่วันนี้เราไปเจอกับพลทหารนิรัตน์คงตุ้มซึ่งเป็นลูกชายของคุณป้าคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
เป็นทหารกองพันทหารราบที่3เนี่ยนะฮะกรมทหารราบที่31นี่ฮะ เห็นบอกว่าน้องยังช็อกอยู่เลยเพราะน้องไปประจำที่ปราสาทตาควายและยังไงครับเมย์เดินทางมาที่วัดแล้วก็เข้าไปกอดกับครอบครัว
คือใช่
แล้วก็ไปจุดธูปไหว้คุณแม่โดยทางด้านพลทหารนิรัตน์คงตุ้มบอกกับทางทีมข่าวว่าผมได้รับเป็นทหารเกณฑ์เมื่อวันที่1พฤษภาวันนั้นจำได้ขึ้นใจแม่บอกต้องเข้มแข็งเหมือนพ่อนะตอนที่ไปปฏิบัติตามแนวชายแดนตอนนั้นที่ปราสาทตาควายช่วงนั้นประทะกันดุเดือดตอนนั้นชีวิตก็เกือบจะไม่ได้กลับมาแล้วถูกไหมฮะแม่ก็อวยพรขอให้ปลอดภัยจนกระทั่งตอนเย็นพี่สาวโทรมาบอกว่าลูกค้าที่ร้านแทงคุณแม่แล้ว มีเสียงของน้องพลทหารให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวช่อง8ด้วยนะครับขอแสดงความเสียใจด้วยจริงๆนะฮะเดี๋ยวลองฟังเสียงสัมภาษณ์สักนิดนึงครับ
เมื่อวันสองวันที่แล้วครับ ใช่ครับ เพราะว่าในครอบครัวก็จะมีคุยกันตลอดครับ จะมีแบบว่าสัญญาณไม่ดีบ้างแต่ก็จะมีช่วงเวลาที่มันยังส่งได้อยู่ครับ ส่งคุยกันได้ครับ ทางพี่สาวโทรไปแจ้งครับ เวลา5 โมงเย็นครับ โทรมาแจ้งว่าแม่ถูกแทง เสียชีวิตเอ้าแม่เราไม่ได้ทำอะไรให้ใครเลยทำไมไปโดนแทงเรื่องอะไรแล้วใครไปแทงแม่ ซึ่งตัวผู้ก่อเหตุก็ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัว มีมากมายแล้วครับ แต่ ด้วยความที่ เรามีสติเราไม่อยากคิดเจ้าแค้นเขามากครับ เพราะมันไม่ได้เปิดผลดีก่อเราด้วยครับ ทางครอบครัวก็ เนี่ยคิดเหมือนกันครับ อยากให้ทุกคนได้ปลง แต่ มันก็คงไม่ได้ครับ แม่เราเสียทั้งคนนะครับแต่ก็อยากให้ดำเนินคดีขั้นสุดครับ
ผู้ชมครับขอเป็นกำลังใจให้น้องแต่
ไว
ค่ะ
น้องสติดีมากนะทั้งที่ไปลบด้วยนะฮะมันมีวงจรปิดตอนที่ตัวจารุวรรณเองอะ
ค่ะ
เมาอยู่ในร้านแล้วถูกผู้ชายพาออกไปเขาก็จะมาโกรธป้าเจ้าของร้านซึ่งมันไม่เกี่ยวกันเลยนี่ใช่ไหมเมย์นี่
ค่ะก็จะเห็นว่าผู้ชายเสื้อเหลืองเนี่ยก็คือผู้ชายคนที่ว่าเนี่ยได้นั่งกินอยู่ที่โต๊ะนี้แล้วสักพักเนี่ยเหมือนออกมาถอยมอเตอร์ไซค์ที่อยู่บริเวณด้านหน้ารถเพื่อจะเตรียมรับทางด้านของคุณจารุวรรณเนี่ยกลับไป
โอ้โห
เนี่ยค่ะ
แล้วจะอยู่จะมาบอกว่าโกรธป้าเลยย้อนกลับมาฆ่าคุณป้า
ใช่เนี่ยค่ะก็หลังจากที่ออกมาถอยมอเตอร์ไซค์เอาไปช็อตตอนที่พาจารุวรรณขึ้นรถมอเตอร์ไซค์แล้วขี่ออกไปเลยก็ได้ค่ะเพราะว่าจะเห็นตอนที่ทางด้านของจารุวรรณนั่งซ้อนท้ายผู้ชายเสื้อเหลืองคนนี้ออกจากทางด้านร้านของคุณป้ามีนาไป
นี่ใช่ไหม
รถมารอ
อ่ะเลื่อนภาพได้ไหมครับ เดี๋ยวไปให้เร็วสักนิดนึงเนี่ยนะฮะนี่
เนี่ยประคองกันออกมาขนาดนี้ใช่ค่ะเสื้อแดงก็คือจารุวรรณเหมือนกับว่าไม่ค่อยได้สติเดินเซเซโซซัดโซเซซะหน่อย
หอบมาแล้วใช่ไหม โอ้ตายแล้ว ต้องโทษตัวเองดิ ทำไมมากินเหล้าแล้วเมาแล้วมาฆ่าป้าตัดภาพไปที่งานศพนะฮะที่น้องพลทหารนิรัตมาถึงงานศพเนี่ยนะฮะน้องเองเนี่ยก็เดินเข้าไปเนี่ยฮะไปเหมือนกับอำลาคุณแม่